โฮ้มาถึงแล้ว อ๋อใครมากดกิ่งเนี่ย ต้องไปดู พวกมาสนุกกัน นี่ต้องเป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งที่สุดและสนุกที่สุดในชีวิตพวกเธอ ถูกใจกันไหม สุดยอด มาเล่นกันเถอะ ใครกันนะ เควนติน นายมาทำอะไรที่นี่ หวัดดีแอนดี้ฉันมางานปาร์ตี้นะ จะไปไหนเควนตินนายไม่ได้รับเชิญนะขอบใจสำหรับพิซซ่า ทำไมฉันไม่เคยถูกเชิญไปปาร์ตี้เลยอะ ก็ได้ฉันจะไปเล่นคนเดียวโอ๊ย มันคืออะไรอะ บันไดเหรอ โอ้ บ้านต้นไม้หลังใหญ่เลยก็สวยมาก ต้องปีนขึ้นไปดูข้างใน เอาล่ะจะถึงแล้ว โอ้ ฉันมาถึงข้างบนแล้ว ตรงนี้เจ๋งจังโอ้ยสูงอะใช่ ไหนต้องเข้าไปดูข้างใน ว้าวภายในบ้านก็ดูเจ๋ง และทั้งหมดนี้จะเป็นของฉันและจัดงานปาร์ตี้ของตัวเอง ฉันต้องหาอะไรเจ๋งๆเพื่อมาตกแต่งบ้าน โอ้ยเจอเป้าหมายแล้ว เฮ้ย เลิกงานก็เหนื่อยจัง อยากดูฟุตบอลที่ฉันชอบ และต้องมีโค้กเย็นๆ ฉันชอบน้ำอัดลมดีจังเลย มาดูฟุตบอลกันดีกว่า เป็นตอนเย็นที่สมบูรณ์แบบ คุณพ่อไม่เห็นอะไรเลยฮะ ไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้างในตู้นี้ เฮ้อ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ นี่ก็ไม่ใช่โอ้ คุณพ่อได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเย่ ลุยเลย ฉันจะเอานี้ไปด้วย ฉันต้องการสิ่งเหมือนกัน โอ้ยเบาๆเบาๆ เอาล่ะ แล้วก็ไฟนีออนด้วย แน่นอนต้องมีลูกบอลดิสโก้ แล้วก็นี่ เหลือแค่ต้องเอาของกินและเครื่องดื่มไปด้วยไปก่อนนะคะพ่อ แล้ว มันฝรั่งทอดของฉันอยู่ไหนใครเอาไปกันนะ เมื่อกี้ยังกินอยู่ยกๆช่างมันเถอะ ให้ตายใครขโมยเก้าอี้ของฉันไป โอ้ ฝั่งเราชนะแล้ว ลุยเลย น่าสนใจจัง ฮะ พ่อไม่สังเกตเห็นอะไรเลย เอานี่ไปด้วย เจ๋งอะ โหเจอทุกอย่างแล้ว มันวิบวับมากเลย ต้องติดไว้ที่ด้านนอกบ้านเพื่อให้มันส่องแสง และทุกคนจะได้มองเห็นจากในระยะไกล สุดยอด ดูสิมันออกมาปังสุดๆไปเลย ฉันนี่เก่ง อะไรอีกเนี่ย ไฟเหรอ ใช่แล้ว ต้องคิดอะไรสักอย่างง่ายมากแขวนไว้ที่นอกบ้านก็ได้ บ้านของฉันจะส่องแสงยิ่งกว่าต้นคริสต์มาส ติดไว้รอบๆบ้าน โอ้ยโอ้ยจะหล่นแล้ว โอ้ย ต้องระวังกว่านี้เฮ้อ ตกไปแย่แน่แต่ตอนนี้บ้านระยิบระยับมากเลย แล้วตรงนี้ล่ะ วางที่นั่ง beanbag แล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะ มันฝรั่งทอดแล้วก็โค้กฮะ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมการพักผ่อนจริงๆยูฮู โอ้ แต่ว่าข้างในยังไม่เสร็จเลย ใช่ในนี้ยังว่างเปล่า โอ้ นึกออกแล้ว ฉันมีจิ๊กซอว์นุ่มๆ เอามาวางที่พื้น และมันจะนุ่มมากเลยแล้วก็สวยด้วย เจ๋ง แต่ว่ากำแพงมีสีเดียวแบบนี้ไม่น่าพิรมเลย มาออกแบบใหม่กันเถอะ โดยสเปรย์สี ต้องมีหลายสีเลยนะ มันต้องเท่มากแน่ มีสีเขียวแล้วก็สีแดง เห็นด้วยไหมว่ามันเจ๋งมาก สดใสจังเลย ว้าว ฉันมีไฟนีออนเยอะมาก เอาล่ะต้องเอามาติดไว้ที่บ้านดีกว่า จะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในคลับเจ๋งๆตลอดเวลา ทุกคนต้องมีความสุข แล้วก็ตรงนี้ด้วย ฮะหาง่ายแล้วก็เจ๋งโอ้ยแล้วนี่อะไรล่ะ เอามาทำชั้นวางของดีกว่า นี่มันสุดยอดเลยแต่ว่าขาดอะไรไปนะจริงด้วย ทีวีไง ในขณะที่พ่อยังยุ่งอยู่ฉันจะไปเอามา อย่าให้เขาสังเกตเห็น ปิดทีวีก่อนสุดยอด โอ้ในที่สุดก็ได้พักผ่อนสักทีเฮ้อ ทีวีของฉันหายไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้แท้ๆเฮ้อมันหายไปไหนทำยังไงดีวันนี้แย่ที่สุดเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้ในบ้านฉันก็มีทีวีแล้ว โอ้โห มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห โฆษณาเหรอต้องสั่งพิซซ่าแล้วฮัลโหลฮะขอสั่งพิซซ่าหน่อย3 ถาดเลย ที่บ้านต้นไม้ เอาล่ะตอนนี้ต้องรับของมาจากคนส่ง โอ้กลิ่นหอมจังเลย แล้วลูกค้าอยู่ไหนเนี่ยอะไรใครเอาถังแฟนต้าไปอะ พิซซ่าก็ถูกเอาไปเหมือนกัน โค้กก็ด้วย นี่มันสำหรับลูกค้านะใครเป็นคนทำแบบนี้เนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้โหโหฝนตกเป็นเงินแล้วให้ฉันเหรอโชคดีมากเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเอาทิปไปเลย bye bye ฮะ เอาล่ะ เราแค่ต้อง เอาถังนี้มาติดที่หลังคา มันไม่ง่ายแต่ว่าฉันทำได้ โอ้โห ต้องแบบนี้สิอยู่แล้ว แล้วก็ด้านนี้ด้วยมีแฟนต้า เจ๋งอะฉันมีความสุขจังแล้วก็ดูเท่มาก เอาล่ะสุดยอดโอ้โห เข้าไปข้างในกันเถอะ ต้องติดก๊อกน้ำเข้ากับกำแพงบ้าน มันสะดวกมากทีนี้ก็มีน้ำอัดลมให้ดื่มเสมอ มาลองกันเถอะ โอ้โห อร่อยจัง ฉันชอบแฟนต้า โอ้ เหลือยังต้องแขวนลูกบอลดิสโก้อยู่ ฉันลืมมันไปสนิทเลย เรามีดิสโก้บอลขนาดใหญ่ แล้วก็อีกลูกที่เล็กกว่า แล้วก็มีดิสโก้ UFO ด้วย มาลองใช้งานกัน ว้าว ฉันอยู่ในงานปาร์ตี้ของแท้ โอ้ปาร์ตี้ของเอนดี้ยังเจ๋งกว่าของฉันอีกนะ ต้องแก้ไขเรื่องนี้ด่วน นี่คือเวลาเปล่งประกายของฉัน พวกคนเรียกชื่อฉันว่าเจส เจส เจส ทุกคนมีความสุขเพราะฉันร้องเพลง แสงจ้ามาจากไหนอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อแบบนี้ละ ได้แล้ว โอ้ ใครให้นายเข้ามาเนี่ย เอาคืนมานะ จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอก หยุด บอกให้หยุดไง นี่ คนสวย เธอเชื่อจริงๆหนีแล้ว คอนเสิร์ตฉันพังหมดเลย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันมีไฟคอนเสิร์ตที่บ้านแล้ว เจ๋งไปเลย ปาร์ตี้ยิ่งสนุกยิ่งขึ้น แต่ทุกคนยังไปปาร์ตี้ที่บ้านของแอนดี้อยู่ดีเลย ต้องจัดการเรื่องนี้ เข้ามาในบ้านแอนดี้ได้แล้ว เอาขนมไป แล้วนี่คืออะไรอะ แก้วก็เป็นของฉัน น้ำอัดลมก็เหมือนกัน ฉันคือนินจาในเงามืด ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ขอได้ปะ ขอบคุณนะ เอาไปด้วย เห็นนั่นปะ ลำโพงที่ทรงพลังเป็นพิเศษเราจะเอามันไปด้วย เอาไปเลย ของหายไปไหนหมดอะไม่เหลืออะไรเลย เครื่องเสียงก็ไม่อยู่แล้ว ปาร์ตี้เซ็งมาก ไม่เดี๋ยวจะไปไหนกัน กลับมา ให้ตายเถอะ วางขนมไว้ให้ทั่วบ้าน มีแก้ว แล้วก็มาเปิดเพลงกัน เจ๋งจังเลย ตอนนี้บ้านของฉันสนุกกว่าบ้านของแอนดี้ตั้งเยอะ ฉันชนะ ลำโพงเสียงก็โดนใจ จนอยากจะเต้นเลยนะเนี่ย โอ้ ใช่แล้ว ใช่ มาเต้นกัน แต่ว่างานปาร์ตี้ไม่มีแขกได้ยังไง ได้เวลาเชิญทุกคน ฉันจะเรียกทุกคนให้มาปาร์ตี้ด้วยเสียงดนตรีมันๆ ทุกคนจะมาที่นี่ ที่บ้านฉันมันสนุกมากเลย มา เฮ้ยฉันอยากไปปาร์ตี้อ่ะ โอ้ได้นั้นปะเสียงเพลง ไปปาร์ตี้กัน เราเจองานปาร์ตี้แล้ว ดูนั่นสิ มีงานปาร์ตี้สุดเจ๋งในบ้านต้นไม้ เจ๋งอะไปเต้นกันเถอะ ขึ้นไปเลย เอา ตามฉันมานะสาวๆ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีฉันควนตินนะ เข้าไปเลย สาวๆขึ้นมาเลย หวัดดีหวัดดีจ้า เธอสวยจังเลย เข้ามาเลย เควนตินบ้านของนายมีปาร์ตี้ที่เจ๋งมากเลยอะ ใช่ ฉันรู้ที่บ้านของฉันสนุกอยู่เสมอ เจ๋ง แต่ยังมีอาหารให้กินด้วย พิซซ่าอร่อยเหลือเชื่อ ในบ้านกลายเป็นผับจริงๆอะ ที่นี่เจ๋งมากเลย เราต้องบอกทุกคน แน่นอนบอกเพื่อนๆของเธอและเชิญพวกเขามาด้วย บ้านต้นไม้ของฉันเปิดทำการทั้งวันทั้งคืน มาปาร์ตี้ยันหว่างกันเถอะ กฎข้อหนึ่ง ทุกคนต้องมาสนุกกัน ที่นี่ทุกคนต้องปาร์ตี้ พวกเขาเคยมาปาร์ตี้ที่บ้านฉันไม่มีใครเชิญเลย ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย